ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ปีนี้แหละ คุณจูนบอกว่าเม็ดเม็ดแรกสองเบี้ย ไม่สองเบี้ยครับสามเบี้ยครับ โอ้อาจารย์รังสีเป็นรองจุดเนี้ยตัดสินใจกินม้าไปครับ ไม่ยอมเสียสองเบี้ยครับ เอาเรือกินไปเลยฮะ อาจารย์หน่อยเอาเรือกินคืนครับ การตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้เป็นรองหรือเปล่าครับ อาจารย์ รังสีเดินม้าไปจับเรือไว้มันครับมันครับ เกมเริ่มสนุกครับ อาจารย์หน่อยนี่แกนิ่งเลยนะแกแกไม่ทกสถานอะไรทั้งนั้นนะเดินนิ่งๆอย่างเงี้ยดีครับทำให้สมาธิไม่แตกนะตอนนี้เป็นม้าสู้เรือนะครับ อาจารย์รังสีใช้เรือกินม้าไป แต่ม้าตัวนี้กำลังจับเรือตัวนี้อยู่สนุกนะฮะเกมนี้เป็นถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ เล่นกันได้มันทั้งคู่นะตอบโต้กันได้ดีครับอาจารย์หน่อยตัดสินใจเอาเรือไปลูกก่อนหนึ่งทีดูว่าอาจารย์รังสีจะทำยังไง ถ้าเกิดอาจารย์รังสีปิดให้เรือปิดกินม้าถอนตำแหน่งไงต่อไม่มีถ้ากระโดดม้าปิดก็กลายเป็นสีขาวต้องแก้เพราะเรือลำนี้โดนม้าจับอยู่แต่เดี๋ยวนะมีม้าตรงนี้กระโดดลุกได้อีกไม่ได้เพราะฉะนั้นม้าปิดไม่ได้โอ้โหแต้มนี้แสบครับจะกินสองครับนี่ครับบังคับให้ไปปิด เอาเรือปิดโดนม้าลุกเปี้ยงเป็นม้าแรกเรือเรือเรือหายหมดเลยถ้าเอาม้าปิดถ้าเอาม้าปิดม้าลุกอีกเห็นไหมฮะขุนติดมาเปิดลุกกินโคน ใช่ป่ะเดี๋ยวผมตาลาย <laughs> เดี๋ยวผมตาลายเอาใหม่นะถ้าเอาม้าปิดปุ๊บโดดม้าตัวนี้ลุกเปี้ยงถ้าหนีไปทางนี้ก็โดนกินสองตรงนี้ถ้าหนีมาผูกม้าอยู่ตรงนี้กระโดดกินลุกลุก เปิดลุกลุกกินโคนฟรีเห็นไหมครับโอ้โหแต้มลึกครับแต้มนี้เอาซะผู้บรรยายมึนกันเลยทีเดียวฮะ สวยสวยสวย จะแก้ไงอ่านี่ดูนะถอยม้าแล้ว ด้านหน่อยจะเอาม้าไปลุกหรือเปล่าครับนี่ครับลุกเนี่ยลุกตัวเนี้ยม้าตัวนี้เปิดไม่ออกเห็นไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะมันมีตาลุกโดดไปนี่เออถ้าขุนติดตานี้ล่ะเขาก็กินกินลุกตานี้อืมกินเปิดลุกแต่เรือก็โดนกินเอ้ยเดี๋ยวนะมันหลายหลายหลายชั้นหลายซ้อนมากเลยเพราะเรือตัวนี้มันกำลังติดปั้นจันอยู่ม้าลุกขุนติดขุนติดตานี้มันโดดไปลุกไม่ได้เนี่ยโดด double ลุกไม่ได้จะดีหรือเปล่าฮะดูว่ามาลุกตานี้จะดีหรือเปล่าอาจารย์หน่อยกำลังคำนวณอยู่นะฮะอืมมีขุนตานี้เนาะขุนตาเนี้ยเพิ่งเห็นเหมือนกันกินเปิดลุกแล้วก็กินเรือขาวใช่ก็คือผมหมายถึงถ้าเขาหนีขุนไปตานี้ตาเออถ้าขุนหรือตานี้เนี่ยเป็นรองแต่ผมก็เพิ่งมาคำนวณตานี้ไงแดงมีตาเนี้ยตาเนี้ยที่ดีถ้าเกิดโดนลุกเพราะว่าเรือติดปั้นจันอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดม้าลุกอาจารย์รังสีหนีมาตานี้มันเป็นจังหวะ double ลุกม้าไป double ลุกตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยหลบก่อนดีไหมเรือเดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยหลบก่อนก็ทันนะยืดมานี่เลยตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้ติดมีปัญหาอยู่สีแดงอ่ะขยับเรือไปกินสองแทนก็โอเคนะอาจารย์หน่อยเลือกที่จะขยับมาผูกเบี้ยนะครับผูกเบี้ยแต้มนี้ถ้าอาจารย์รังสี ไงโดดม้ากินได้ปะโดดม้ากินเนี่ยอ๋อตรงนี้มีปัญหาอยู่จะโดนแต้มลุกแต้มนี้ครับจบคู่นี้ผมจะพากอีกคู่ต่อไหวไหมเนี่ยคู่นี้ผมใช้พลังสมองกับคู่นี้มากนะฮะเดินกันมันจริงๆนะครับโอ้ดูดูสนุกอะดูไม่เบื่อเลยเป็นตาเดินของอาจารย์รังสีครับดูกันว่าปัญหาของอาจารย์รังสีตอนนี้มีตรงไหนผมว่าไม่มีนะมาลุกแต้มนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะขุนก็หนีมาเนาะเรือลำนี้ไม่มีไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นแต้มนี้อาจารย์รังสีไม่ไม่ต้องกลัวแล้วเดินขุนขึ้นมาได้ไหมขยับขุนถ้าขยับขุนเบี้ยหายผูกก่อนอืมค่อยว่ากัน เหนียวไว้ก่อนนะเพราะว่าจังหวะม้าตรงนี้ไม่มีไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็เดินเบี้ยไปผูกก่อนอย่าไปยอมเสียฟรีๆคุณพัชระบอกถ้าลุกต้องหนีไปหลังโคนแดง หนีไปหลังโคนแดงตรงนี้หายสิครับนี่ตรงนี้ม้าลุกมาถ้าหนีมาหลังโคนแดงก็ม้าขาวก็กินนี่ ขยับเรือก่อนนะผมว่าดีอืมเป็นตาเดินของสีสีขาวนะครับสีขาวจะเดินไหลแต่รังสีเดินเม็ดไปผูกเบี้ยแล้วกินไม่ได้แล้วนะฮะอืมเสียดายเหมือนกันนะครับมันเหมือนจะได้กินเนาะในช่วงแรกพอเรือไปลุกปุ๊บเปลี่ยนเลยที่เดินเปลี่ยนเอามาลุกครับเพื่อทำเกมต่อ ยังไงดีลุกตานี้ก็โดนไล่คุณไล่ <laughs> ทำไปทำมาเสียงแหบเดี๋ยวผมกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงในสนามไปก่อน เป็นตาเดินของอาจารย์รังสีนะครับเป็นม้าสู้เรือถ้าอาจารย์หน่อยหายเบี้ยตัวนี้ได้เนี่ยม้ามันจะสู้เรือไม่ได้นะหายตัวเนี้ยกลับมาแทงเลยอีกเหนื่อยเหมือนกันนะครับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับไม่มีตัวไหนมาเบรกเบี้ยตัวนี้ได้ลองแต่ทีเนี้ยม้าจับเบี้ยตัวนี้อาจารย์หน่อยจะเล่นเชิงก่อนไหมถอยถอยก็ยังหายทันอยู่นะถอยมาถ้าเขากินเนี่ยถอยเรือไปจับกินคืนยังไงก็ยังยังหงายทันเนี่ยหรือหงายเลยกินก็กินไปหงายเลยมันได้ทำต่อเห็นไหมถอยไปตีโคนแล้วเรือได้คลองเนี้ย มองว่าหงายเลยดีกว่าทิ้งไปเลยบี้ ถ้าโคนตัวนี้เสียตำแหน่งตรงนี้จะเล่นได้เป็นแท่นโคนเม็ดเม็ดกระเจิงหมดอืมผมมองว่าหงายเลยยอมเสียไปเลยครับดูว่าอาจารย์หน่อยจะหงายไหมซึ่งโดยปกติแล้วนะตามเชิงที่ผมเห็นอาจารย์หน่อยเล่นนะก็จะเล่น safe ได้ safe แต่ว่าแผ่นนี้ตัดสินใจหงายเลยครับ มันมีจังหวะหงายนี่ไงเปิดลูกกินโคนเพราะว่าม้าตัวนี้กินไม่ได้กินเสียโคนนะ หงายพอหงายแล้วกระเจิงหมดครับโคนเคินไปหมดตำแหน่งหมดนะครับโคนตัวนี้ขึ้นมาอีกอือหือจังหวะต่อเนื่องครับนี่ครับที่เขาเรียกว่า tempo จังหวะครับจังหวะเป็น ม้าสู้เรือด้วยอาจารย์หน่อย ยิ่งเอาโคนไปปูจะกินม้าครับถ้าเสียม้านี่โอกาสแพ้ก็จะจะเยอะขึ้นนะครับเก็บม้าไว้สู้เรือนะฮะจานหน่อยเดินเรือกดขุนครับทำท่าจะเปิดเบี้ยหงายผมตีใส่โคนเห็นไหมฮะพอหงายแล้วได้ทำเรื่อยนะครับแถมเบี้ยไม่เสียด้วยจานหน่อยตัดสินใจได้ดีครับแดงต้องแก้เนาะต้องหลบขุนนะ <coughs> หรือไม่ก็แทงตรงๆได้บนตรงตรงไม่ได้เอ็ดมุดเข้ามาอีกเหนื่อยโดดม้าชนอยู่ไหมบล็อกอยู่ไหม คือคือแดงต้องหาเสมอตอนนี้ตัดยังไงก็ได้ให้เสมอมันจะได้รูปหมูสู้เสือหรือเปล่าสองคนคู่นี้นี่ไฟกันนานมากนะกันมันหยดเลย ดุนะครับดูไม่น่าเบื่อเลย รังสีเดินโคนขึ้นไป ต่อโคนทิ้งนะครับโคนแรงนะโคนตัวนี้แรงนะครับต่อโคนทิ้งไปก่อนเป็นอาจารย์หน่อยต่อด้วยถอยดีกว่าแล้วสุดท้ายเดี๋ยวสีแดงหมดแรงเองอ่ะ ยอมให้ เปิดเบี้ยเพื่อจะใช้อำนาจเรือดูว่าอาจารย์หน่อยจะเจาะยังไงตอนนี้ไอ้ตัวแสบที่จะปั่นป่วนม้าเนี่ยคือม้าเนี่ยกลัวตัวนี้มากนะตัวเม็ดเนี่ยม้ามันสู้พวกเม็ดอะไรแหลมๆมึงไม่ได้แต่รังสีกินทิ้งไป เรามาคำนวณกันเล่นๆนะตัวเนี้ยอาจารย์หน่อยจะจะชนะเพราะเบี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะตายทีหลังนะครับโคนตัดโคนเนี่ยจะเป็นต่อเป็นรองกันตรงเนี้ยไอ้เบี้ยสองตัวเนี้ยไอ้เบี้ยตัวเนี้ยแหละพอม้ามันก็เท่ากับม้าอาจารย์หน่อยเห็นนะครับก็เลยรีบเห็นไหมโฉบไปเลยไปกินเบี้ย นี่แหละอาจารย์รังสีเห็นแล้วฮะยอมแพ้เลยครับ โอ้โหเพราะเวลาเขาเหลือหนึ่งนาทีด้วยคิดไม่ทันนะครับแต่เขาชี้เขาชี้เห็นไหมต้องยอมรับว่าเป็นรองนะเป็นรองแต่ถ้าเกิดเล่นกันข้างนอกเนี่ยไม่มีเวลามาบีบเขาคงเล่นเล่นกันอยู่นะครับ